แรงเดียวคือ four wheel ไอตัวนั้นนี่ all wheel ได้เลย อันนี้ขับมา สิบกว่ากิโลนะ ประมาณผม reset ใหม่ เพื่อ challenge เนาะตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ก็น่าจะ ลงทางด่วนก็น่าจะได้สัก ประมาณนี้แหละ ยี่สิบห้าสู้เขาไม่ได้ เพราะเขาได้กัน ยี่สิบแปด ขับยังไงวะ เนี่ยนะรถร้องรถร้องจะชน อ่า อันนี้จะ test ด้วย อันนี้คือ ถ้าเราจะชนเนี่ย Nissan Kicks มาก็ มีเสียงเตือนนะครับ วันพีเดิมเราไม่อยู่เพราะผมเพราะผมเหยียบขึ้นมา ด้วยความเร็ว เจอเหตุการณ์อย่างนี้สองครั้งแล้ว ประมาณว่า มองอะไรอยู่แหละ แล้วลูกก็ร้อง พ่อรถจะชน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> อันนี้ปลอดภัย ขับรถจะมือนะ เขาก็เตือนล่วงหน้านิดนึงนะ น่าเตือนอีกแล้ว นี่ผมลองให้ดูนะ นี่รถติด อ่ะ ขับมาทั้งหมดน่าจะสิบกว่าโล ตอนนี้ยี่สิบหกจุดห้าเนาะ ไม่เอาไปให้สุดเลย ดูซิว่าพอรถหลุด แล้วมัน อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ นี่บนทางด่วนนะครับวันเสาร์ ใครไม่ใช้ไม่รู้ ถ้าใครใช้แล้วจะหลงรัก จริงๆคุณซื้อตั้งแต่รุ่นล่างได้เลยนะ วันเพเดอร์มันมาตั้งแต่รุ่นล่างเลยนะ คุณแค่นี้คุณก็สะดวกสบายแล้ว ส่วน วี แอล เนี่ยจะมีมากกว่าเขาก็ Airbag แปดจุด ไอ ซี ซี ซึ่งเนี้ยดี ขับรถต่างจังหวัดสบาย ขับในกรุงเทพหลายๆเนี่ยคุณไม่ต้องขับรถขับเอง